สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โมติจิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการทำโรตีครับ ที่บังกลาเทศนี่เขาเรียกนานนะครับ แล้วเป็นร้านอาหารเช้าครับ มีของขายเป็นพวกร้านอาหารนะครับ เป็นพวกข้าวมีแกงถั่วแกงเนื้อครับ นี่ครับร้านอาหารของเขา Thank you sir. ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูการทำโรตีครับกรรมวิธีของเขาครับนวดแป้งกันนะครับ วันต่อวันครับสดๆนี่เป็นเตาทอดนะครับนี่ครับทอดกันวันต่อวันนะครับเตาที่เขาใช้อบโรตีครับนี่ครับเป็นเตาอบครับเตาโรตีเขานี่ครับอันไหนสุกแล้วเขาก็ไปเสิร์ฟลูกค้าครับ